สวัสดีค่ะเด็กๆป.5 ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็เป็นเรื่องของการเขียนแสดงความคิดเห็น เป็นการพัฒนาการเขียน ตัวชี้วัดก็มี 2 ตัวชี้วัดนะคะ ก็คือ 1 เขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็นได้ตรงตามเจตนา 2 มีมารยาทในการเขียน การเขียนแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ผู้เขียนจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วเขียนให้กระจ่างชัดเจน โดยใช้หลักฐานหรือเหตุผลประกอบ การเขียนแสดงความคิดเห็น เป็นการพัฒนาการเขียนสื่อสาร นักเรียนอยากจะเขียนความรู้สึกหรือความคิดเห็นเรื่องใดมากที่สุด ให้นักเรียนอ่านคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ที่ครูกำหนดให้นะคะ แล้วก็เราก็ลองออกความคิดเห็นเรื่องที่แสดงความรู้สึกหรือความคิดเห็นเหล่านั้นว่ามีเรื่องแนวใดบ้าง เรื่องที่ครูนำมาให้นะคะก็คือเน็ตทำให้เกิดแนวใหม่ง่าย ไม่ต้องมีลงทุน นักปั้นเขียนออนไลน์กับเด็กดี .com นักเขียนยุคใหม่ไม่ได้เกิดจากตะกร้าบรรณาธิการอีกต่อไปแล้ว คำกล่าวนี้ดูเหมือนจะเป็นจริงขึ้นทุกที โดยเฉพาะยุคที่กระแสนิยายออนไลน์มาแรงเช่นนี้ ยิ่งเห็นได้ชัด อินเทอร์เน็ตเป็นช่องทางที่ทำให้นักเขียนใหม่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ปกรณ์ ตำแหน่ง โปรดักชั่น หรือพี่ปอนของน้องๆ ในเว็บไซต์เด็กดี .com ยืนยันประสิทธิภาพด้วยช่องทางดังกล่าวนี้เอง ทำให้ภาพของเด็กดี .com ที่เปิดมาแล้ว 8 ปี ชัดเจนขึ้น ในฐานะตลาดนัดต้นฉบับออนไลน์ ส่งออกนักเขียนใหม่นิยายเรื่องใหม่อย่างเป็นเรื่องเป็นราวที่สุดในเวลานี้ ถึงขั้นถูกเปรียบเทียบว่าเป็นตลาดไทยแห่งโลกออนไลน์กันเลยทีเดียว อย่างน้อยๆ ในรอบ 4-5 ปีนี้ มีต้นฉบับที่เคยเผยแพร่ในเว็บไซต์นี้ ได้รับการตีพิมพ์กว่า 500 เล่มไปแล้ว ตอนแรกๆที่เปิดเว็บใหม่ๆ ไม่คิดเลยว่าจะมีนักเขียนวัยรุ่นเยอะขนาดนี้ แต่พอมาเด็กดี น่าจะเป็นตอนที่ The White Rose ดังเปรี้ยงป้างนั่นเอง นับจากนั้นจำนวนต้นฉบับและสำนักพิมพ์ที่แวะเวียนเข้ามาคอยไล่หาเรื่อง เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ในจำนวนสำนักพิมพ์ขาประจำ อาทิ แจ่มใส สถาพรบุ๊ค พับลิชซิ่ง ฟิสิกส์เซ็นเตอร์ คัมมอน เป็นต้น ต้นฉบับจากเน็ตมีความเสี่ยงน้อยลง หนุ่มโน้ตเฉลยถึง 3 ข้อดี ดีต่อคนอ่านที่จะลองของใหม่โดยไม่ต้องกังวลว่าคนส่วนใหญ่ชอบหรือไม่ชอบ จากจำนวนคนมุงและคอมเมนต์ในเว็บ อีกทั้งดูตัวอย่างได้ด้วย 2. ดีต่อคนเขียน เน็ตเป็นเหมือนพื้นที่ทดลอง ทำให้คนคิดและเขียนงานแนวใหม่ได้โดยไร้ขีดจำกัด เน็ตทำให้เกิดแนวใหม่ง่ายขึ้น เพราะไม่ต้องมีต้นทุน อย่างเราคิดจะเอาแนวใหม่ไปเสนอกับสำนักพิมพ์ ก็ชั่งใจว่าแนวใหม่จะขายได้ไหม แต่ในเน็ตลงได้เลย ถ้ามีคนชอบ สำนักพิมพ์ก็นำไปตีพิมพ์เอง หนุ่มโน้ตว่าอย่างนั้น ที่สำคัญที่เว็บเด็กดีเปิดรับทั้งคนใหม่คนเก่า พี่ชายคนนี้บอกเลยว่า เข้ามาได้ไม่ต้องกลัว เขียนไปก่อนแล้วจะเก่งเอง เพราะในเว็บมีระบบเพื่อนช่วยเพื่อนอยู่แล้ว ตั้งแต่การเขียนไปจนถึงสะกดคำผิดและวิจารณ์ 3. ดีต่อสำนักพิมพ์ ก็คือไม่ต้องเสี่ยงกับงานที่ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าแม้จำนวนคนมุงและเม้นในเว็บ ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกัน ซึ่งหนุ่มๆชาวเว็บเด็กดีเห็นพ้องด้วยว่าต้องทำเช่นนั้น แต่ส่วนใหญ่เชื่อว่าพอดูทิศทางกันได้ เราดูจากจำนวนคนเข้าชม บวกกับคนติดตามที่บุ๊กมาร์กเรื่องไว้ หรือคอมเมนต์เทียบกับคนเข้าชม หนุ่มโน้ตให้ความเห็นเรื่องนี้ หนุ่มปอนปกรณ์ย้ำไม่มีหน้าม้าแน่นอน เพราะที่เว็บมีระบบบล็อกตรวจสอบอยู่แล้ว ว่าจำนวนคนเข้าชมและคะแนนโหวตที่แต่ละคนทำได้ครั้งเท่านั้น ปั่นไม่ได้แน่นอน ทางด้านหนุ่มโน้ตจึงเสริมต่อว่า อย่างท็อป 10 คงปั่นไม่ได้แน่นอน เพราะเช็คจาก IP ได้ เรานับจากคนเข้าชมแบบไม่นับซ้ำในแต่ละเดือน จึงไม่น่าแปลกใจที่สำนักพิมพ์บางแห่งจะเปิดรับต้นฉบับจากเน็ตเพิ่มขึ้นทุกวัน และสิ่งที่พี่ๆที่เด็กดีทำไมไม่เปลี่ยนคือให้ความเป็นกลางและอิสระ เรื่องที่ส่งมาเราไม่ได้อ่านเลย แค่ตรวจสอบความไม่เหมาะสมในเรื่องการใช้คำหยาบคาย หรือผิดศีลธรรม หรือไม่เท่านั้น ส่วนแนวเรื่องที่น้องจะเขียนส่งเข้ามา นี่ก็เป็นบทความนะคะ ในเรื่องของการเขียนนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะของเราคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ เลือกเขียนแสดงความคิดเห็น1หัวข้อนะคะ โดยมีหัวข้อที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ก็คือ 1. การเล่นเกมคอมพิวเตอร์ 2. การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และ 3. เยาวชนคืออนาคตของชาติ เมื่อเราเลือกหัวข้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาหัวข้อที่เราเลือกนะคะ มาใส่ในข้อ 2.1 นะคะ อย่างเช่นเด็กๆอาจจะเลือกการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เด็กๆก็เขียนไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ 2.2 นะคะ ความคิดเห็นกับสิ่งที่นักเรียนจะปฏิบัตินะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่คุณครูยกมานะคะ สมมุติว่าคุณครูยกเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ความคิดเห็นของครูก็คือเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ สิ่งที่นักเรียนจะปฏิบัตินะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น อ่านหนังสือ ดูแลต้นไม้ที่ปลูก ทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ ถ้าเด็กๆตอบเลือกของการเล่นเกมคอมพิวเตอร์เด็กๆก็เลือกมานะคะว่าสิ่งที่นักเรียนจะปฏิบัติอย่างไรนะคะ สุดท้ายนะคะ ข้อ 2.3 นะคะ ให้นักเรียนเรียบเรียงข้อความที่นักเรียนแสดงความคิดเห็นของนักเรียน ความยาวประมาณ 3-5 บรรทัดนะคะ ตัวอย่างนะคะ เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าและไม่อาจเรียกคืนมาได้อีก ดังนั้นเราจึงควรใช้เวลาอย่างคุ้มค่า และให้เกิดประโยชน์ทั้งกับตนเองและผู้อื่นมากที่สุด เมื่อมีเวลาว่างจึงควรทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ อย่างเช่น อ่านหนังสือ ดูแลต้นไม้ ทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ ถ้าเด็กๆเลือกหัวข้อการเล่นเกมคอมพิวเตอร์เด็กๆก็แสดงความคิดเห็นมานะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เวลาแสดงความคิดเห็นเด็กๆจะต้องแสดงความคิดเห็นในด้านที่สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ใช้คำสุภาพนะคะ เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 77 ในหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งมาในไลน์วิชาภาษาไทยของเรานะคะ เพื่อให้เพื่อนได้แลกเปลี่ยนนะคะ การเขียนของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ